ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองและท่านนักศึกษา ที่รักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ดินแดนแห่งความรุ่งโรจน์นะฮะ หรือ Land of Glory นะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีการพัฒนาเป็นอย่างมากในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับจากมหาวิทยาลัยที่เคยอยู่อย่างเงียบสงบนะฮะคนไม่ค่อยรู้จัก เรา พัฒนาก้าวไปสู่มหาวิทยาลัย ระดับโลกนะผมย้ำนะฮะปีหน้านี้เนี่ยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะ ถูกจัดอันดับเข้าไปในอันดับโลกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะฮะในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ผ่านมานะครับเรามีหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจ นะครับ เรามีสถานที่นะฮะเรามีหอพัก เรากำลังจะมีโรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของจังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนี่คือมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่กำลังพัฒนาไปข้างหน้านะครับ ในส่วนของสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ นะซึ่งผมนะฮะเป็นผู้บริหารนะครับ ผมขอต้อนรับนะฮะนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ที่ ไว้วางใจนะฮะสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ สำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เป็น สำนักวิชาที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นะครับเราพัฒนาจาก สำนักวิชาใหม่นะซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อปี 2559 จำนวนนักศึกษานะฮะในหลักที่จาก100นะฮะก้าวมาเป็น200นะครับ และนะฮะในปีนี้ เรา นักศึกษาของสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ที่กำลังจะเข้ามา มีจำนวนมากที่สุดใน มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นะฮะแค่นะฮะเมื่อเช้านี้นะฮะ TCAS 2 นักศึกษาของสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เข้ามาทั้งหมด 345 คน ซึ่งมากมากกว่าทุกสำนักทั้งหมดในมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้เป็นภาพของสำนักซึ่ง กำลังก้าวไปข้างหน้าและได้รับความไว้วางใจจาก ท่านผู้ปกครองและนักศึกษาในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง สำนักเองนะฮะในปัจจุบันเรามีการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ นักศึกษาที่เข้ามาในปี 2564 นี้เนี่ยนะครับ จะเป็นนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรใหม่ ทั้ง 3 หลักสูตร หลักสูตรใหม่ทั้ง 3 หลักสูตรเนี่ยก็มีทั้ง หลักสูตรนิติศาสตร์นะฮะซึ่งก็เป็นหลักสูตรปี 2564 ซึ่งเราเพิ่งปรับนะฮะเพิ่งเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เพื่อ รองรับความก้าวหน้าความเจริญเติบโตของ โลกในยุคปัจจุบัน ในส่วนของสาขาวิชารัฐศาสตร์ เราก็เพิ่งปรับหลักสูตรใหม่เช่นกัน หลักสูตรที่ น้องๆจะเข้ามาเรียนก็จะเป็นหลักสูตรปี 2564 นะครับ ซึ่งหลักสูตรปี 2564 เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เราจะมีสาขาวิชา 3 สาขาวิชา ในสาขารัฐศาสตร์นะฮะมีเอก 3 เอกนะฮะ ก็คือเอกการเมืองการปกครอง นะซึ่งชัดเจนนะฮะนักศึกษาที่มาเรียนเอกนี้เนี่ย ก็ก้าวไปเป็นนักปกครองนะครับ ซึ่งทำงานในหน่วยราชการเป็นส่วนใหญ่นะครับ สาขาที่ 2 ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะ ซึ่ง เป้าหมายของเรานะฮะผมกล้าเรียนนะฮะว่า เรามุ่งมั่นมากนะฮะที่จะให้นักศึกษาเราเนี่ย เข้าไปทำงานในกระทรวงต่างประเทศ ในองค์การระหว่างประเทศ นะครับ นะฮะซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่งพัฒนาขึ้นในปีนี้ นะในส่วนสาขาเอกที่ 3 ก็คือเอกอาเซียนนะฮะการอาเซียนศึกษานะฮะซึ่งก็เป็นสาขาที่ใหม่เช่นกันนะที่เพิ่งเข้ามารวมอยู่ในสำนักวิชารัฐศาสตร์นิติศาสตร์ ในส่วนของสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ก็เพิ่งปรับหลักสูตรปี 64 อีกเหมือนกันนะฮะซึ่งต้อนรับนักศึกษาใหม่ที่จะกำลังจะเข้ามานะฮะในสาขารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ก็มีทั้งเอกนะฮะ การปกครองท้องถิ่น นโยบายสาธารณะนะครับ แล้วก็เอกที่3นะฮะก็เป็นเอกเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งจะพบว่าเนี่ยปัจจุบันสำนักวิชารัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ย มีความครบถ้วนสมบูรณ์ฮะ เราก้าวไปตามมหาวิทยาลัย จะก้าวไปเป็นมหาวิทยาลัยระดับชาติสำนักวิชาระดับชาติ ก้าวไปเป็นสำนักวิชาที่ติดอันดับโลกนะฮะผมมุ่งมั่นฮะชัดเจนที่จะต้องมุ่งไปสู่จุดตรงนั้น ท้ายสุดนะฮะต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักศึกษาทุกท่านนะครับ ซึ่งให้ความไว้วางใจสำนักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ